ใครที่ทำ TikTok แล้วก็ทำแบรนด์อาหารเสริมเนี่ย วันนี้เรามีคำที่ควรหลีกเลี่ยงมาแชร์ให้ฟัง คำเหล่านี้เลี่ยงไว้ก่อนปลอดภัยกว่า ส่วนใครที่มีเทคนิคที่จะใช้คำเหล่านี้แล้วยังอยู่รอดได้ ถือว่าคุณยอดเยี่ยม แต่กันไว้ดีกว่าแก้ มาเริ่มกันเลยคำว่ารักษา ลด บรรเทา แก้ ป้องกัน ยับยั้ง ฟื้นฟู ต้าน บำบัด ดักจับ บล็อก บำรุง พุง เพิ่ม ฟัน ล้าง ช่วย คุม กระชับ กัน ปกป้อง เร่ง มะเร็ง เนื้องอก ริดสีดวงทวาร ไขมันพอกตับ เบาหวาน ไตเสื่อม ตับอ่อน หมอนรอง โรคปอด วัณโรค ชื่อโรคต่างๆนะครับ ลดอ้วน ลดไขมัน ช่วยลดน้ำหนัก ช่วยคุมน้ำหนัก ยับยั้งแบคทีเรีย รอยเหี่ยวย่น ลดอาการบวม นอนหลับ ระบบประสาท ผมร่วง ความจำเสื่อม ภาวะข้ออักเสบ ช่วยขับถ่าย ทางเพศ คำเหล่านี้เป็นคำที่เกี่ยวกับเรื่องของการกล่าวอ้างถึงผลลัพธ์อะไรประมาณนี้ โดยหลักการเหล่านี้มันจะเป็นคำที่ควรหลีกเลี่ยง ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเอาดูนะครับ